หน้าของบีบนใบหน้านี้ฉีดอะไรมาบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบีนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวว่าใบหน้าของบีนะคะ ที่สวยๆแบบนี้บีฉีดอะไรมาบ้าง ส่วนตัวของบีนะคะจะกังวลเรื่องหน้าสดค่ะ แน่นอนว่านอนดึกก็จะทำให้ร่องตาของเรานะคะ โบแล้วก็ใต้ตาดำนะคะ เวลาที่มี Messenger นะคะ โทรมาหาเราตอนเช้า แน่นอนว่าเราก็ไม่อยากจะลงไปหน้าสด เพราะว่าหน้าสดเราโทรมมาก ทั้งใต้ตาทั้งร่องแก้มแล้วก็จะมีริ้วรอยอีกด้วย และนี่นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบโควิดเนาะเราก็ต้องใส่แมสอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมว่าแบบเราก็จะเห็นแค่ลูกตาของเรา มันจะทำให้ขอบแมสนะคะแบบยิ่งแบบชัดขึ้นดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าขอบตาเราตอนที่เรายังไม่ได้ฉีด ก็จะดำแล้วก็ชัด เวลายิ่งโบคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะทำให้ตรงนี้ของบีอะเมือกแล้วก็เป็นร่องใต้ตาทำให้ดูแก่แล้วก็ดูแบบหน้าแบบเกินอายุมากๆเลย เราจะต้องแบบว่าแต่งหน้านิดนึง ด้วยการโบกคอนซีลเลอร์นั่นเอง หนามากบอกเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าในการกลบริ้วรอยใต้ตาของบีนะคะ ก็จะทำให้มันจะแบบว่าเป็นร่องด้วยแล้วก็เยิ้มด้วย และหลังจากที่บีไปฉีดใต้ตามาจุดแรกนะคะ นี่เลยทั้งสองข้างจะดูว่าเต็มขึ้นปลื้มมาก เพราะฉะนั้นบีก็เลยไปฉีดอีกนะคะ เป็นตัวร่องแก้มนะคะร่องแก้มตรงนี้ของบีบีบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้บีจะเป็นคนยิ้มเยอะมาก แสดงสีหน้าแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องแบบยิ้มเต็มมาก จะทำให้บีอะยิ่งมีร่องแก้มก่อนวัยอันควร ตรงนี้แบบบีลึกมาก แล้วก็เลยไปฉีดมาไปเติมร่องแก้มมาตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าแบบถ้าบีหน้านิ่งๆ หน้าบีก็จะไม่มีร่องแล้ว นี่เห็นไหมคะ ไม่มีร่องเลยสองด้าน คือแบบดีมากนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์ที่ใช้นะคะ ก็ดีมากแล้วก็ถูกต้องปลอดภัยด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่บีบอกไปว่าบีเป็นคนที่ชอบแสดงสีหน้าเนาะ ก็จะมีเป็นแบบโบริ้วรอย ตีนกา แล้วก็ตรงระหว่างคิ้วของบีนะคะ เวลาสมมุติว่าเราแบบแสดงอาการแบบสีหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ชัดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะบีก็เลยปรึกษาคุณหมอค่ะ ก็เลยคุณหมอก็เลยแนะนำให้ฉีดโบที่หน้าผาก มันก็จะทำให้ไม่มีริ้วแล้ว เพราะตอนนี้บีฉีดมาแล้ว เห็นไหม มันจะไม่มีริ้วเลย แล้วก็ตีนกา <laughs> เรามีไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูแก่ เพราะเวลาเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบเป็นขีดเป็นเส้นเนาะ อันนี้คุณหมอก็แนะนำให้ฉีดทั้งโบหน้าผากนะคะ แล้วก็ขมวดคิ้ว แล้วก็จะมีตีนกาด้วย แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ปกติบีเป็นคนปากบางมาก ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คือ ฟิลเลอร์ปากเนี่ยคือบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วกลัวมาก เพราะว่าไม่มั่นใจในแบบคลินิกเวลาเราไป search หาอะไรอย่างเงี้ย พวกฟิลเลอร์ที่แบบไม่ปลอดภัยแบบไม่สลายอะไรอย่างเงี้ย พอมาหาที่นี่นะคะที่ Aura Bangkok Clinic ก็เจอคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำได้เลยนะคะว่าฟิลเลอร์ตัวนี้กล่องสีนี้เหมาะกับการปั้นรูปปาก แล้วก็ให้คุณหมอฉีดให้ประมาณ1 ซีซีนะคะ แล้วก็คุณหมอจะให้กระจกเรา1อัน แล้วก็แบบว่าคุณหมอก็ปั้นปากได้สวยมากแบบคุณหมอถามตลอดเลยค่ะว่าพอใจหรือยังอยากให้แบบว่าเป็นกระจับประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และหลังจากที่บีไปทำมาแล้วนะคะ 1 เดือนอันนี้คือหน้าอัปเดตมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องสำอางบีเบามาก แบบไม่ต้องโบ๊ะหน้าหนาคอนซีลเลอร์นี่ bye bye ได้เลยทิ้งถังขยะไปเลยนะคะ เพราะว่าใต้ตาเราก็เต็มแล้วนะคะร่องแก้มเราก็เต็มแล้วริ้วรอยบนใบหน้าเราก็ไม่มีแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ปากนะคะก็ได้รูปแล้วก็เวลาทาลิปสติกนะคะ ก็จะไม่เป็นร่องปากด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบที่เดียวค่ะที่ Aura Bangkok Clinic ค่ะ